เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วนะนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox keyword ของเราอีกแล้วนะนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่พีได้ทำการแปะ map แบบหนึ่งที่ไม่ใช่ keyword ไทยนะแต่เป็น keyword GTA ก็เขามีกระแสว่า GTA หกกำลังจะมางั้นเราเล่นก่อนเลยละกัน จี ที เอ เจ็ดนะนะ <laughs> เข้ามาแล้วตอนเรากดก็ว่าเซิร์ฟเวอร์มีคนหน้าเหมือนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย พวกมึง map พี
เฮ้ย
วี พ
เฮ้ยพี่พี่
ี
มันแบบไม่มีเหตุผลเลยมันโดนบันเกิลกันได้เฉยเนี่ย
ใช่อะใช่อะใช่อะ ออกเลยพักเจ็ด
อืม
เขียนออกแล้ว
พักเจ็ดออกแล้วตอนนี้เออมันมีอยู่ map หนึ่งที่ตอนแรกกูจะกดด้วยมันคือ map สกลทาวสกลนครเหรอสกลทาวปืนปอมทาว boxing เอาสักอย่างเลยว่าแต่ไม่รู้แหละที่รู้ๆกูสกลทาวแล้วไอ้น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกลเท้า
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงพากย์ด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่สกลทาวค่ะ
ด้วย
เฮ้ยน่ารักอ่ะเสียง
เออเอ้ยก่อยซิดหลอดเฮ้ยซิดหลอดไอ้เหี้ย มานี่ดิไม่ให้กูฟันหัวดิเฮ้ยมันตีกันได้เหรอ
เฮ้ย ตีกันได้มาพี่พี่
อืมต่อย
เฮ้ยไม้กอล์ฟแบบโลเพไฟเอ็มเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอไม้กอล์ฟเลย
หรือว่าเราจะตั้งชื่อคลิปว่า GTA วะ
เฮ้ย หัวมันเล็กนิดเดียวเองหัวแมวโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันตีกูโง่เลย
ตืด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 ยัดแม่มึงฆ่าเพื่อนกูเออเที่ย พี่บูมอะไรกูอะพี่เพียวตายแล้วไอ้กูสู้มันไม่ได้ด้วยซ้ำไปเหี้ย
ไปไปไปอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่พร้อม
เฮ้ยมันใช้โป้พึ่งอะทำไมวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะ มึงยังไงวะ
ไอ้กูจะตายแล้วอย่าไป
พึ่งไอ้พึ่งมึงอ่ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วอย่างนั้นวะ
โปโปไว้แน่เลย
เออ มันตีมันไม่โดนอ่ะมันตัวเล็กบูม กูตีไม่โดน ตัวเล็กนิดเดียว มันใช่อะไรอะมันกู อย่างวะเฮ้ยมาเชเต้ใช่มาเชเต้บูม
ไม่ใช่ไม่ใช่เต้
เออมาเชเต้มาเชเต้
แม่มึงมาดิ
มาดิ มาดิมึงอะ
จอเตียไอ้พี่ตีมัน
ไอ้ทำไมไม่แรงแล้วมันวะมันแรงมากเลยอะ
แม่มึงว้าว
โอ้มันตีกูทีเดียวตาย
หมุนเลยหัวหมุนเลย
คอก็หมุนเลย
Five minutes later.
ไอ้กูเจอแมปมิสเตอร์บีทขี่รถถังคืออะไรวะ พวกมึง
เย้ไหนดูสิ
เข้ามาดูดิมิสเตอร์บีทขี่รถถังอะ โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยมันเร็วอย่างงี้วะ
เฮ้ยแล้วเราจะเราจะสู้ได้ยังไงวะ
เนี่ยมันนับถอยหลังแล้วผมมารอเลยมาจ่อเลย
เฮ้ยมาเลยเจียไป
อ้าวมันจะไปไหนวะมึงอยู่ไหนเรากูด้วย
อืมกู <laughs> ไมเคิลแจ็คสันโชว์เลย
ไอ้บุ้มรอก่อนเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเลยเห็นไหม
เนี่ยกูรอมึงอยู่เนี่ยกูไมเคิลแจ็คสันรอมึงอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยแล้วพวกมันจะไปกันถึงไหนวะมันเป็นแสนกิโลเมตรกัน
ว่ามึงดูดิมันน็อกรอบเรากี่รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันผ่านไปเรายังมองไม่ทันเลย
หนึ่งล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเอออุ้ย Attack on Titan Paradise
พาราดิ
มาแล้วว่ะ map Paradise ที่เขาว่ากัน
พาราดิสพาราดิส
จะพูดตาม
แล้วมันเสือกเขียนพาราดิสจริงๆด้วยนะ
พูดตามแล้วเหี้ยอะไรวะ
ก็ชื่อแบบมันชื่ออะไรนะพาราดิสอะ
มันพารามันพาราดิสจริงๆเลย
ว้ายเหี้ยโอ้ยวอร์มาเลียมีไททันสู้ด้วยข้างในเพลเลยเหี้ยกูมาแล้วไอ้น้องกด spawn เลยไม่รู้แหละแต่ spawn แล้วพาราดิสปุนี้ไอ้มีไททันเกาะกับไททันคอสงครามกำลังตีกันอยู่อะพวกมึงเฮ้ยมาได้เราเลือกไททันได้เลยไททันบีดเกียกลายร่างเป็นไททันบีสแล้วตอนนี้
เฮ้ยมีคนสู้กันเต็มเลยอะ
อ๋อมันต้องเลือกไททัน
ใช่มึงต้องเลือกไททันก่อนตอนนี้กูเป็นไททันบีสอืมเทพมรณะ
ไอ้ Colossal Titan ร้อยห้าสิบ Robux
ไม่ซื้อเว้ย
เฮ้ยไอ้โบมึงตัวก็ใหญ่เลยมึงร้องอ้าย
โว้ยโว้ย
เลือกไททัน
โว้ย
กูตัวใหญ่กว่ามึงเยอะไอ้โบมึงมานี่
ไหนอะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ยนี่คือใหญ่กว่ามึงแล้วเหรอ
อืมเฮ้ยกูวิ่งคนเร็วอะอืม
แม่มาสู้กู
เฮีย ขวดเลย
อุ้ย
ขวดเลยไอ้กูก้มต่ำมึงตีกูไม่ได้
อุ้ย กูต้องหยิบกูต้องหยิบ้หินน่ะ
วู วู้ วู้ขวดเลย
เหี้ย
ขวดเลย
อืมมาแล้ว
ไอ้กูขอสงคราม
ไอ้
ขวดเลยขวดเลย
คอร์สมาแล้ว
ว้าวกูตายแล้วแม่มึงเจอ Colossal Titan อาร์บินแน่กูเติมแล้วร้อยบักไอ้เหี้ย ตายพวกมึงตายพวกมึงตายชื่อที่ไอ้มาแล้วว้าย
ไหนวะอ๋อเนี่ยเหรอที่ใหญ่ๆเนี่ยนะ
เกย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
โอ้ยเลือดเลือดหมื่นสาม
เฮ้ย เฮ้ย
มันสิบเท่าของกูเลยขวดขาเลยกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
กระจอกกระจอก
ไม่เจ็บ
เฮ้ยทุกคนรู้มึงอยู่เดินกรอสองตัวเลย
ไอ้กวาดเล
ตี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 กระจอกกระจอกกระจอก
ย เอากวาด ชิบหายแล้ว
เฮ้ยกระจอกสมชื่อเลยเอามาโชว์อย่างเดียวมึงอะหน้าปกอะ
ไอ้กว่าเขาจะเตะกว่าเขาจะอะไรช้ามากเลย
เฮ้ย
อืมช้ามาก
โอ้
เลยลุมตีเลยจะครึ่งหลอดแล้ว
อืมลมตี ลมตีเข้าไป
อืมเจอเอาขวด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิพวกไอ้พวกมันเจ้าเดี๋ยวมึงดิ
ขวดเลย ขวดเลยไม่เสพไม่เสพ
อืม
กดอีซ้อม
อืม
ครึ่งหลอดแล
ต่อย้ต่อยเข้าไป
ว
<laughs> ต่อยเข้าไป
เฮ้ยเด็ก
ท่านกระจอกใช่ไหม
ลุมลุมเข้าไปลุม
เย็ดแม่กูเตะวอมาเลียเลย จี
กระจอกใช่ไหม
โอ้ย
เตะพันห้าเตะพันห้าเลยโคตรแรง
เต็มฟิวเลย ตีเลยตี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 มันจะตายแล้วกระจอกพี่บุ๋มหกสิบเมตรอะกระจอกจริง
อย่าไป <laughs> อย่าไปยืนหน้าเขาเลยเขาเตะพันห้าเลย
ชี้
เตะโคตรสโลเลย
<laughs>
อืมอืมอืม
วิ่งหนีเดินหนี
อืมเขาจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วจะตายแล้ว
เขาจะตายแล้ว
เฮียเตะกำแพงวอมาเรีย
อืมหลบแล้วพี่เบ้
อืมกูลองโดนดิ
ไม่โดน ตายเลย
เฮ้ยไปไหนแล้ววะตายแล้ว
ตายเลย
Five minutes later.
อามิน Colossal Titan น่ะ
ทำไมอย่าซื้ออย่าซื้อนะ
<laughs> กดดูเฉย
โอ้กูดาวสี่นาทีไอ้ปัญญาอ่อน โอ้แล้วเสียไปแล้วเสียไปแล้วร้อย Robux ไหนล่ะแล้วไม่มีอันนั้นเด้อเครื่องเคลื่อนไหว
ผมซื้อของอีกตัวหนึ่งดิ
ซื้อเลยเฮียวันนี้
<laughs> น่ากันตลาด
โอ้ย มาว่ะ Colossal Titan อีกตัวหนึ่ง cooldown จะได้ทบกัน
กูติดอยู่ในวอลมาเรีย
โอ้ยตัวกูโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
เฮ้ยทุกคนหนีกูหมดเลยอ่ะหรือกูเก่งวะ
ที่ลองกดปุ่ม Q ไม่ก็ R
อืมกูชาร์จมาแต่ไกลเลยเฮีย
มันมี special อยู่อะ
นี่เตะเลยเฮ้ยมึงอาจจะสู้กูไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ย
กูพยายามหาทางไปหาพวกมึงอยู่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหัวมึงละมึงเห็นกูกระโดดอยู่ไหม
เออกูเห็นมึงแล้วมึงมานี่มามึงมานี่มาไอ้ไททันเกราะ
มาเลย
มึงมาสู้
กูปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็ตายเองอ่ะ
มันจะตายได้ยังไงมึงมาดิกูมีเทคนิคใหม่ไอ้โง่
เขาเตะเร็วขึ้นนะระวังนะ
เอ้ยเดิน ไอ้หนี
จัดจัดจัดนี่ไง
เร็วขึ้นเยอะ
เฮ้ยกูหิวได้ด้วยเออเฮีย
เฮ้ยบูมกูกูกันหลังคอ
ไหนหลังคอ
กดกด N บูมกด N กันหลังคอ
กันไม่ได้กูไม่กูไม่มี
เขาไปกันไม่ได้
skill เว้ย
เอาหรอ
ตัวใหญ่
เฮ้ย ระบายความร้อน โอ้ยฆ่าตายหมดเลยได้ยิงเข้ามา
Five minutes later.
อืม
เดินหน
กูคลายความกังวลใส่เลย
ี อืมอีเจ็กเลย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนที่หายไอ้สัตว์ไม่เห็นจะสู้ได้เลย
อืม อ่ะกูเดี๋ยวกูเสกใหม่ไงกูเดินหนีมึงฆ่ากูไม่ได้เพราะกูเป็นคน
มึงแน่ใจเหรอ
เหยียบดิอ่าแน่จริงเหยียบมา ตายเปล่า
ไอ้เหี้ยกระเด็นละ เฮ้ยคุ้มแล้วว่าออกดีกว่าสองร้อยบักกัน
<laughs> เสียไปแล้ว
ไอ้กูฆ่าเลยอ่ะ
เฮ้ยสงครามไทยแลนด์ versus Cambodia
What the fuck
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเอาเลยเออนี่มันความขัดแย้งของประเทศอย่างนี้ต้องเข้าไปชมกันหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแบบชั้นนำเฮ้ยกูเป็นทหาร Cambodia
ใช่ผมเป็นทหารไทย
แล้วเราต้องไปเจอตรงไหน
ด้วย เราจะไปเจอกันที่ไหนอะ
เอ้า Cambodia มัน
เออกูอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
มึงอยู่ Cambodia
ที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับเป็นบม
เอ้ยมา กูกูเพิ่งเข้ามาเหี้ยอะไร
เฮ้ยยิงกันเองได้เออ
อุ้ย เอ เค สี่เจ็ดแกบอกเดียขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวดิ โอ้ย
มองหน้าเลย
ใครมันเป็นรถ
กูเอามาตะ กระจอก
บังเกอร์ที่หลบวิธีกระสุนปืนไอ้เหี้ยกูอ่านอยู่ไอ้ควายไอ้
<laughs>
แน่จริงมาเอา shovel มาสู้กับกูไอ้เหี้ย
กูไม่แน่จริง
มึงเอา shovel มาสู้กับกู
<laughs> กูแน่นอน
เฮ้ยเอา shovel มาสู้กันดิ
อ่าโอเคมามามา
ไหน shovel มึงอะ
อ่าโอเคโอเคโอเคร้องละ โจเวล
มา รอมาตามกูหมดก่อน
ไอ้เหี้ย
รู้สึกดีเหมือนได้ล้างแค้น Rusty เอ เค ว้ายไอ้เอ เคเหี้ยอะไรอย่างดีดเลย
ไอ้บุ้มยา มีดาบดาบทรังไอ้เหี้ย
ดาบเฮ้ยมันจะสุ่มปืนให้เราเรื่อยๆ
เออ เฮ้ย
อืมยิงเลยเนี่ย
ปืน มันส่งปืนทุกครั้งที่ตาย
กูได้ เอ เค ที่พังไปแล้วกระสุนปืนกล้องมันเข้าหัวตัวเองด้วยคืออะไรวะ นี่ไง
เหี้ยรีเวอร์วะ
burst
โทษที
burst fire หวังผลได้เลย หวังผลหวังผลได้เลยน้อง
อ้าว เอ เค กูแต่งโคตรเต็มอ่ะมึงตาย
ไหนมึงมาดิ
ไม่รอดแล้วพวกมึงอ่ะได้ยินปะ
กูโดนอะไรวะ
เสียงความตายของพวกมึงอ่ะ
กูโดนอะไรวะใครยิงกูวะ
กู
ตรงนั้นเด้อ ไอ้ความตายเหรอ หมายถึงมึงอะเหรอ ใครมันอยู่ข้างบนนี้วะ
ไม่ใช่พวกเราพวกเราอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่พวกเราอ่ะ
นี่ใครดาวตายไอ้เหี้ยกระจอกเล่นเกมไม่เป็น
อืมโอ้สู้เก็บไม่ได้กูสู้เก็บไม่ได้
ไอ้ร่วมมือไหมอ่ะกูสู้ได้นะเว้ยขอแค่ร่วมมือกูไม่ยิงกูอ่ะไม่งั้นกูจะสู้กับมึงนะมึงจะเป็นศัตรูหลายด้านนะ
อ่ะ
<laughs> กูสู้เบเกตไม่ได้อ่ะ
<laughs>
<laughs> กูยังไม่ทันพูดจบเลยรับเบเกตฆ่ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ double barrel บุม
แล้วทำ
หันมามา
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยิงก่อตาย
มันยิงแล้วเดียวไม่ตายเย้
เฮ้ยยิงก่อตายเองเออส่งก็เป็นพีพีจริงๆ <laughs> ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอเคทองเจอกู
มาดิ
เฮ้ยพี่บุ้มเขาอยู่ซ้ายมือพี่
ซ้ายมือพี่
ขวาพอวะนั่นแหละ
ไป
โอ้ยอีแอบก่อนไอ้สัตว์
อืมเจอโมซินกู เจอโมซิน
เดี๋ยวกูเป็นจอห์นวิกโชว์เลยเฮียมึงดูนะ แอบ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  ปัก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 แอบแอบแอบปัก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 
อืมเจอโมซินกู
กระสุนหมดกระสุนหมดปุ๊บปุ๊บหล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 บปุ๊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 บปัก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 เขาเป้าทุกดอกโอ้ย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 แค่นี้
โอ้ ทำไมมันเก่งวะ
โอ้ยเฮียออกเกมเลยแค่นี้กูว่าวัดแล้วว่ากูเก่งกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งกูเกลียดกันแล้วจะออกกี่ไหว
ไอ้เหี้ย
ออกกี่ไหว
กูแม่งอย่างแม่นนะเมื่อกี้เขาหัวทุกดอกไอ้เหี้ยแสดงว่ากูก็นั่งเก่งเกม เอฟ พี เอส พอสมควรเลย
ไม่เห็นหลังแขนเลยยิงฆ่าได้ออกเลย
ไอ้เกี้ยออกกี่ไหวเลยเหี้ย ไอ้ตอนกูฆ่าเราไม่นับแม่งนับแต่ตอนตัวเองฆ่าไอ้เหี้ย
โอเคพี่ซิดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะนะสำหรับรายการวิลเลทีวีแล้วก็เกม จี ที เอ ภาคเจ็ดของเราก็เป็นยังไงกันบ้างว่ามึงว่าเราตั้งชื่อคลิปอย่างนี้ดีไหม หลอกเลย ก็สำหรับเรื่อง จี ที เอ ภาคหกเนี่ยตรงๆพวกเราก็อยากจะเล่นกันอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องของสเปคกันก่อนแล้วก็พื้นที่ด้วยเห็นมันพูดพูดกันว่าเจ็ดร้อยห้าสิบกิกเลยเออคือจู่คนพ่อคนแม่มึงเอาไว้ในนั้นหรือยังไงกันวะนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอดูกันดีๆถ้าเกิดเรามาเดี๋ยวเราก็ทำการเปิดตำนานกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้แล้วจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย